ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ภาพรวมยังมีสิ่งดีๆยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญมาวาสนาคอยส่งเสริมให้พี่น้องได้พบกับความสำเร็จความมั่นคงมีทรัพย์สินเงินทองมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีบางจุดที่ควรระวังซึ่งจะเป็นวันไหนบ้างดีหรือไม่ดีอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้มีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางจุดบางเรื่องที่ยังต้องระมัดระวังส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1สำหรับชาววันอาทิตย์เป็นสตาร์นะครับเป็นดวงดาวเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นใครที่รอคอยโอกาส จะมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่รวดเร็วเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานอยู่ก่อนหน้านี้ท่านมีแนวโน้มที่จะได้สมหวังมีงานเข้ามา ใครที่รองานจะได้งานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่องของการงานก็จะค่อยๆมั่นคงขึ้นด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงินก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมีรายได้มีการหมุนเข้ามาที่น่าพอใจของการเงินนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองไปค่าใช้จ่ายอื่นๆท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับส่วนประเด็นของความรักก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9เหรียญนะครับนี่ก็เรื่องของความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นในเรื่องของ การเงินนะครับมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นแต่ว่าจุดที่ไม่น่ามองข้ามก็คงจะเป็นเรื่องของสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ วันนี้จุดเด่นของท่านคือการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยตัวเองได้มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับมีงานมีเงินมีความสุขมีความเพลิดเพลินแต่ว่าท่านอาจจะมองข้ามเรื่องของความรักคือบางคนก็ยังพอใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในรูปแบบนี้นะครับมั่นใจในตัวเองทำงานสร้างรายได้มีความสุขได้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น4ดาบนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของงานบางอย่างเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ยังต้องรอคอยนะครับเน้นไปที่สุขภาพก่อนว่าท่านอาจจะเจอปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้แต่ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงเวลาที่ดีขึ้นในการแก้ไขในการที่จะดูแลเพื่อที่จะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงต่อไปได้นะครับส่วนโครงการโครงงานบางอย่างอาจจะเป็นช่วงเวลาหยุดไม่เป็นไรนะครับรอคอยโอกาสแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องชาววันอาทิตย์ว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น 5 เหรียญนะครับเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของรายจ่ายมากกว่านะครับวันนี้มีช่วงเวลาของการจ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับท่านก็ต้องมีแผนงานนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายการเงินนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปพอสมควรทีเดียวนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้มีดวงของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นภาพรวมแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าที่จะไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักนะครับทุกอย่างค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นในรูปแบบที่มันค่อยเป็นค่อยไปอาจจะไม่ได้หวือหวารวดเร็วตามที่เราต้องการเท่าไหร่นักนะครับสุภาพสตรี ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้โดดเด่นมากมีความมั่นใจมีความสุขมีการสร้างอาชีพด้วยตัวเองมีเงินทรัพย์สินที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าท่านอาจจะมองข้ามเรื่องความรักเอาไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับสุขภาพวันนี้อยู่ในช่วงเวลาของการดูแลรักษา เพื่อที่จะ กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีเหตุการณ์มีการพลิกเปลี่ยนสถานการณ์มีเรื่องราวที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตาม โอกาสของท่านในการที่จะฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงเพื่อก้าวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นแฮงแมนนะครับมา ดูสถานการณ์ของความพลิกผันกันก่อนนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้อาจจะมีเหตุการณ์อาจจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเยอะ มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแบบปุบปับหรือไม่ก็จะมีการเดินทางแบบรวดเร็วขึ้นมาด้วยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนแต่ว่ามันมีความจำเป็นขึ้นมาเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์นะครับต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทเพื่อที่เราจะรู้ให้ทัน รับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงให้ได้นะครับอันนี้เป็นจุดของเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับจะมากจะน้อยจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรับมือด้วยคำว่ามีสตินะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Temperance นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเดินหน้าไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับถ้าใครเจอการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้ก็จะดีขึ้นงานก็จะหมุนเข้ามาตลอดคนที่รอคอยงานคนที่ไม่มีงานทำคนที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานทำนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นส่วนเรื่องของรายรับรายได้ก็จะหมุนเข้ามามีเงินหมุนเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ความรักก็ มีความสมหวังคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสที่ดีนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจนะครับซึ่งอยู่ในวงจรของชาววันจันทร์ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ถ้วยนะครับนี่ก็การที่ พี่น้องชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะได้แก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตอาจจะเรื่องของการงานนะครับวันนี้เรากลับมาทบทวนใหม่ ทำใหม่ศึกษารายละเอียดแก้ไขข้อบกพร่องทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วเราก็ทำใหม่เดินหน้าต่อไปมีโอกาสที่จะได้บรรลุเป้าหมายความสำเร็จมีนะครับงานบางอย่างบางส่วนที่เคยมีปัญหาวันนี้มีโอกาสแก้ตัวแก้ไขได้นะครับการงานก็จะค่อยๆหมุนเข้ามามีงานประจำมีการจรมีงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของรายรับการเงินก็จะหมุนเข้ามามีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดต่อเนื่องต่อจากนี้ไปนะครับส่วนโอกาสของความรักก็ยังมี สำหรับคนที่เคยอาจจะผิดหวังอาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันหรือว่าขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ในวันนี้กลายเป็นความรักที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นการแก้ข้อผิดพลาดจากอดีตแล้วจะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น3ดาบนะครับเป็นจุดที่ควรระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาเพราะคำว่าใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองไร้เหตุผลขาดสติเหล่านี้ก็เป็นจุดที่ควรระวังนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพที่อาจจะตามมาเพราะคำว่าใจร้อนด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างหรือว่าสำคัญสำคัญเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันนะครับซึ่งพี่น้องชาววันจันทร์ก็คงที่จะดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทมีสติเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะมากจะน้อยจะอย่างไรก็ตามนะครับเรียนรู้เข้าใจพัฒนาเพื่อที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆไปได้มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเส้นทางของการงานการเงินด้วยความรักด้วยนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปก็อาจจะเกิดขึ้นมาหรือไม่เรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้นะครับรวมทั้งถ้ามีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักได้วันนี้เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับแต่จุดที่ยังควรระวังคือเรื่องของคำว่าใจร้อนการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งเหล่านี้เป็นต้นนะครับฝากไว้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องการงานงานจะมีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นเติบโตต่อไปแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็ยังมีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่1เป็น เดทนะครับนี้เป็นจุดที่ควรระวังมากๆสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับพี่น้องชาววันอังคารอาจจะมีเรื่องต้องเข้าโรงพยาบาลรับการรักษาในช่วงนี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ใส่ใจดูแลสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วก็ควรเฝ้าดูแลตัวเองแบบให้เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะไม่ต้องเจอปัญหานะครับคือความไม่มีโรคนี่จะดีที่สุดนะครับคือไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนั่นแหละดีนะครับฝากไว้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินี ไม้เท้านะครับราชินีของความมั่นคงในเรื่องของการงานวันนี้การงานยังมีโอกาสดีในการที่จะสานต่อความสำเร็จถึงจะเป็นวันหยุดแต่ว่างานของท่านยังมีโอกาสมั่นคงคนที่ติดต่องานยังมีความสำเร็จมีความสมหวังคนที่ขอความช่วยเหลือเรื่องของการงานจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จด้วยนะครับวันนี้งานดีทั้งงานส่วนตัวงานประจำนะครับมีโอกาสก้าวหน้ามั่นคงต่อไป ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับ High Priestess นะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้จุดเด่นของท่านอยู่ที่การติดต่องานการสื่อสารการเจรจาการที่เราจะทำธุรกิจต่างๆด้านสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงงานบันเทิงด้วยนะครับมีจุดเด่นจุดที่น่าประทับใจมีความสำเร็จการติดต่องานได้ดีมีอาชีพตามเข้ามาด้วยแล้วก็มีรายรับหมุนเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดที่ควรระวังคือเรื่องของอารมณ์จิตใจวันนี้เวลาที่ท่านอยู่คนกับคนอื่นเยอะๆนะครับท่านอาจจะโดดเด่นมีบุคลิกที่ดีมากๆแต่เวลาที่อยู่คนเดียวอาจจะเจอปัญหาความเศร้าความกังวลกลับมาเล่นงานนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระวังดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเป็นความรักที่มันแทรกซ้อนมันปกปิดมันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้ให้ระมัดระวังในจุดนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับงานเติบโตมั่นคงขึ้นบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนมีการเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆจากการงานนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้มีดวงของการงานโดดเด่นมากไม่ว่าท่านจะเป็นทำงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวการติดต่อการสื่อสารการทำสัญญาทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะงานทางด้านการบันเทิงการสื่อสารการบริการทั้งหลายทั้งปวงดีมากๆสุภาพสตรีชาววันอังคารโดดเด่นในการที่จะสร้างงานมีบุคลิกดีมากน่าประทับใจนะครับแต่ว่าจุดอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของเวลาที่อยู่คนเดียวนะครับท่านอาจจะเจอความเครียดเจอความทุกข์เจอความกังวลกลับมาเล่นงานความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเจอปัญหารักแทรกซ้อนรักที่มันต้องปกปิดข้อมูลอยู่ด้วยนะครับสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันอังคารควรระมัดระวังนะครับวันนี้จุดเด่นจุดดีอยู่ที่การงานอาชีพมีโชคมีลาภมาจากการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องของสันทนาการมีความบันเทิงมีการเปลี่ยนแปลงมีการพักผ่อนมีการสร้างกิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนานและก็มีความร่าเริงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่ควรระวังก็ยังมีอยู่ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดวันนี้พี่น้องชาววันพุธค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะครับบางคนคิดเพื่อสร้างความบันเทิงปีจินตนาการตรงนั้นตรงนี้ใฝ่ฝันตรงนั้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบมากมายทีเดียวนะครับก็คงไม่เป็นไรถ้าท่านสามารถควบคุมได้นะครับไม่คิดเตลิดจน มีปัญหาก็ไม่เป็นไรนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับวันนี้มีการติดต่อการสื่อสารการพบปะกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะมีกิจกรรมเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับไม่ว่าการพบปะในการทำงานการค้าขายการติดต่อธุรกิจต่างๆก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามในการที่เราเจอคนเยอะๆในการที่เราจะร่วมกิจกรรมเพื่อกับคนเยอะๆเหล่านี้นะครับก็ต้องระมัดระวังผลที่อาจจะเกิดขึ้นคือปัญหาสุขภาพด้วยนะครับเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาก็ต้องระมัดระวังความถูกต้องให้ชัดเจนด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3เป็นเดอะฟูลนะครับคือการเปลี่ยนแปลงการพักผ่อนการเดินทางนะครับเรื่องของการงานก็เน้นไปที่งานเพื่อ เป็นงานช่วงเวลาสั้นๆเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับเป็นงานที่ทำจบแล้วจบได้เลยนะครับวันนี้เป็นงานที่อาจจะโดดเด่นมากๆนะครับเป็นกิจกรรมเสริมเวลาว่างเป็นการพักผ่อนหย่อนใจเป็นการสร้างอะไรเพื่อเติมพลังงานให้กับท่านในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น2ถ้วยนะครับวันนี้ความรักดีมากความรักสมหวังใครที่รอคอยความรักอยู่จะดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาจากคำว่าความรักหรือว่าคนรักจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการมีกิจกรรมเพื่อความร่าเริงเพื่อความ กิจกรรมดีๆนะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อสร้างบรรยากาศใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงพักผ่อนหย่อนใจมีการเดินทางมีความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านอาจจะมีความคิดที่วนเวียนอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษด้วยวันนี้การพบปะกับผู้คนมีทั้งจุดดีและจุดที่ควรระวังนะครับส่วนจุดที่ระวังก็คือว่าเรื่องสุขภาพอาจจะมีปัญหาถ้าเผื่อว่าเราไม่มารอบคอบนะครับ ส่วนประเด็นของเรื่องของ สิ่งดีๆนะครับโชคลาภวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังจากคนรักความรักนำสิ่งดีๆมาให้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การงานเริ่มต้นดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังมีงานใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสของความสำเร็จด้านอื่นๆที่จะตามมานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้มีความละเอียดความละออความรอบคอบมีการวางแผนที่ดีขึ้นในเส้นทางของการงานเส้นทางด้านอื่นๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานนะครับบางคนมีการเดินทางเพื่อที่จะไปรับงานใหม่ๆด้วยมีบรรยากาศใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆหรือไม่ก็จะสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเองนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่แล้ววันนี้ก็มาทำอาชีพเสริมกันนะครับก็จะมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานส่วนเส้นทางของการเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีน่าพอใจมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้ามาความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นสตริงนะครับวันนี้มีความเข้มแข็งความรู้ความสามารถสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้อาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาในการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับซึ่งท่านก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น ไพ่ของราชาเหรียญนะครับมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีการงานที่เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจมีตำแหน่งมีบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์หรือไม่ก็เป็นอาชีพเสริมที่จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับการเงินก็จะดีขึ้นรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับส่วนความรักก็มีแนวโน้มจะสมหวังวันนี้สุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีอาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็สร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาซึ่งท่านก็สามารถทำได้ดีมากๆด้วยนะครับวันนี้โอกาสโชคลาภยังเป็นเรื่องที่ดีมีเรื่องของการเงินหมุนเข้ามาตลอดรายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับภาพรวมของดวงวันนี้ดีมากจุดเด่นอยู่ที่รายได้การงานการเงินนะครับมีรายรับสมเข้ามา มากๆทีเดียวนะครับ มีรายรับหมุนเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนจุดที่ควรระวังอาจจะมีอยู่บ้างซึ่งจะเป็นอะไรเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น8เหรียญนะครับวันนี้จุดเด่นเรื่องของรายรับอยู่ที่อาชีพเสริมนะครับอาชีพพิเศษอาชีพส่วนตัวอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชาววันศุกร์มีรายรับจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินเหรียญการเงินภาพรวมยังถือว่าดีคนที่รอคอยเงินอยู่มีโอกาสที่จะได้รับในช่วงนี้นะครับจะมากจะน้อยก็ดีต่อใจน่าพอใจนะครับที่ได้เข้ามาเงินบางส่วนก็มีความหมายไม่น้อยด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเลเวอร์เป็นความรักวันนี้พี่น้องชาววันศุกร์นะครับท่านอาจจะชอบสิ่งใด ชอบใครสักคนหนึ่งแล้วก็ทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นเพื่อใครคนนั้นแบบมากๆสุดๆโดยที่ไม่ได้มองถึงผลลัพธ์ไม่ว่าอะไรก็ตามวันนี้ขอให้ได้ชอบได้รักและทำเพื่อสิ่งนั้นแบบสุดๆไปเลยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่อง ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น5ดาบนะครับเรื่องของสิ่งที่อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากคนนะครับคนเข้ามาสร้างความวุ่นวายสร้างอะไรที่มันยุ่งยากให้กับเรานะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นข้อเตือนใจเป็นแนวทางชีวิตนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะมีความสมหวังในเรื่องของรายรับการเงินดีมากโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพเสริมอาชีพพิเศษอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวจะมีจุดเด่นสร้างรายได้ดีมากๆด้วยนะครับใครที่รอคอยเงินอยู่มีแนวโน้มที่จะสมหวังความรักวันนี้มีการทุ่มเทเพื่อความรักเพื่อสิ่งที่เรารักแบบมากๆด้วยนะครับวันนี้จุดที่ควรระวังคือเรื่องของคนบางคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ควรระวังในจุดนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมมีคนที่มีความรู้ความสามารถบอกทิศทางแนวทางที่ดีของชีวิตเส้นทางของการงานดีมากเส้นทางของการเงินดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น10เหรียญนะครับวันนี้พี่น้องชาววันเสาร์นะครับรับงานรับเงินนะครับเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในเรื่องของการเงินคนที่รอคอยเงินอยู่วันนี้มีโอกาสรับเยอะๆด้วยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ยังเป็นจุดที่ดีมีความสำเร็จนะครับงานดีขึ้นความรักสมหวังในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับยังเป็นเรื่องของรายรับนะครับเงินจะหมุนเข้ามาตลอดนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรดูเหมือนว่าท่านจะมีความสำเร็จดีโดยเฉพาะผลประกอบการมีเงินเข้ามานะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือบอกทิศทางชี้แสงสว่างให้กับชีวิตหรือไม่ท่านเองก็อาจจะมีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองในเรื่องของอาชีพการงานหรือว่าแนวทางชีวิตเพื่อความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นราชาไม้เท้านะครับเรื่องงานมีโชคมีลาภจากการงานผู้ใหญ่ให้โอกาสเรื่องของการงานทิศทางการงานก็จะดีมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับการอุปถัมภ์การดูแลความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากสิ่งที่ดีๆจากการเรียนรู้จากพัฒนาการของท่านทั้งภายนอกและภายในจิตใจนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองและก็จะมีความมั่นคงต่อไปผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้การงานดีขึ้นมากการเงินดีเยี่ยมความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับรวมทั้งโชคลาภที่ยังหมุนเข้ามาจากความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังมีความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาความรักสมบูรณ์ลงตัวกันทุกท่านทุกคนนะครับและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ